ครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ ตัวนี้มาซ่อม ไฟฉายเจ้า Manker MK34 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ติดนะครับ ก็คือ ทีแรกอาการ ก็คือของมันก็คือเปิดใช้งานไม่ติดนะครับ ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ยกชุดเลยนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนไปแล้วก็ยังไม่ติดอีกเหมือนกัน เพราะว่า เจ้าไฟฉายตัวเนี้ยลูกค้าใช้งานมาแล้วนะครับ 2-3 ปี นะ ถ้าจากที่คุยกันนะครับ ก็ ทีแรกก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่เสีย แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็เลยให้ลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะ ก็พอเปลี่ยนแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลย ส่งให้มาซ่อมนะครับ สรุปว่าเป็นที่ driver เสียนะครับ ก็เลยทำการซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ดูถ่านก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นถ่านแบตเป็นแบตเตอรี่ตัวเดิมเลย นะครับ Samsung 30Q นะครับ 3 ก้อนใหม่ๆเลยนะครับ นี่ ของใหม่เลยนะครับ ลูกค้าบอก เปลี่ยนแล้วไม่ติดนะครับ ก็เลยต้องส่งมาซ่อมนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะ เดี๋ยวจะมาทดสอบแสงกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ โอเค นี่นะครับ ปิดไฟแฟลชก่อน ไฟที่สวิตช์ทำงานนะครับ นี่ ลดแสงดูให้รู้ว่า ไฟหน้าหลอดติดครบทุกหลอดนะครับ นี่นะครับ ปรับระดับแสงได้เหมือนเดิมนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ ดับเบิลคลิกเทอร์โบ นะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเป็น strobe นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นไฟ SOS นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟแฟลชไฟแฟลชไว้สำหรับสัญญาณบอกตำแหน่งนะครับ สัญญาณบอกตำแหน่งนะครับว่าสมมุติเวลาเราหลงเข้าป่าอะไรเงี้ยครับ เป็นโหมดประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เวลากลางค่ำกลางคืนสมมุติ หลงเข้าป่า ก็ บอกตำแหน่งได้ในระยะที่ จากที่สูงนะครับ ก็คือส่องขึ้นฮอส่องขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นไฟแฟลชบอกตำแหน่งได้นะครับ ว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นระบบไฟแฟลชนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งคือปิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมเปิดเทอร์โบเลยนะครับ ร้อนแรงแสบตา นะครับ ร้อนแรงแสบตา ผมจำไม่ได้ว่ารุ่นสเปคของ Manker MK34 นี่กี่หมื่นลูเมนจำไม่ได้นะครับ แต่รู้ว่าแรงแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้เปิดแป๊บเดียวอะร้อนแล้วแหละ ร้อนทั้งตัวแล้ว เริ่มอุ่นๆ มาเริ่มตรงท้ายเนี่ยเริ่มอุ่นๆ แต่หัวเนี่ยร้อนไปแล้วนะครับ MK34 นะครับ โอเค กดค้างปิดนะครับ โอเคครับ ก็ซ่อมแก้ไขดัดแปลงให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งกลับได้แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดการแจ้งเตือนที่ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็คือชื่อ Pathomrat Srichawan นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ